สวัสดีครับ ผมแอน ROD STORY ครับ และตอนนี้เรายังคงอยู่ที่ Mitsubishi Impression สาขารามคำแหงนะครับ และเมื่อเราอยู่ที่นี่นะ เราก็ต้องอยู่กับคุณโบวี่แน่นอน สวัสดีครับคุณโบวี่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะเราก็ต้องอยู่กับ top sales ของที่นี่เขาอยู่แล้วนะเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าวันนี้คุณโบวี่เองก็จะมีรถใหม่ๆมาแนะนำด้วยเหมือนกันใช่ไหมในวันนี้แหละครับผมคุณโบมีอะไรมาแนะนำพวกเราอีกแล้วครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะโบวี่จะพามาดูรถนะคะ เป็นรถ Eco Car เป็นตัวพิเศษของรุ่นเลย ก็คือตัวนี้เลยค่ะ
นี่คือรุ่นอะไรครับ
mirage ค่ะแต่ว่าเป็นตัวพิเศษ
เป็นตัวพิเศษ
เรียกว่า Mirage Ralliart
เป็นตัว Mirage Ralliart นะครับผมเนี่ยว่าแล้วเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเราไป
ใช่ค่ะ
รู้ถึงข้อมูลรายละเอียดของเขาเต็มๆกันเลยดีกว่าครับผม
<laughs> อ่า
และนี่ก็คือโฉมหน้าเต็มๆของเจ้า Mitsubishi Mirage ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษเรียกว่า Ralliart ค่ะ
Ralliart อ๋อ
Ralliart
มันแตกต่างกับตัวธรรมดายังไงอะครับ
คือตัวนี้เราจะบอกง่ายๆเลยว่าเอาตัวเริ่มต้น GLX นะคะ Mirage GLX มาทำ
ครับ
นะคะ มาทำแต่งนะคะ ให้เป็นตัว Ralliart แต่ว่าใส่ option ใส่accessory อุปกรณ์ตกแต่งเข้าไป แล้วก็ option ที่มากกว่าตัวเริ่มต้นค่ะ
ทีนี้จะถามนิดนึงว่าในตัวของ Mirage เนี่ยครับมันมีทั้งหมดกี่รุ่นย่อยกันนะ
Mirage นะคะ มีด้วยกัน3รุ่นละกัน3รุ่นก็คือรุ่นแรกจะเป็น GLX ตัว Smart
แล้วตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ Ralliart นะคะเหมือนกัน
ครับคันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ
1,200 ซีซีค่ะ ตัวนี้
ก็เป็นมินิเป็น Eco Car แบบ เล็กๆใช่
Eco Car ประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรเลย
แล้วสีล่ะครับมันมีสีอะไรบ้างเอ่ย
ถ้าเป็นรุ่นพิเศษนะคะ Ralliart จะมี2สี
ครับ
2สีคือแดงดำแล้วก็สีขาวดำนะคะ
ครับ
มี2สี
ใช่ถูกไหมแล้วก็เนี่ยตัว ออกแบบด้านหน้าเองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับทางของ
ใช่ค่ะ
Xpander
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะใช้เขาเรียกอะไรนะแบบเป็น Dynamic Shield เหมือนกัน
ใช่ Dynamic Shield เหมือนกันค่ะ
เป็นรูปแบบเหมือนกันเราจะเห็นนะว่าตัวช่วงเนี้ย
จะ slope เข้า
ใช่นะเราก็เอ้ยตรงนี้มีหยักๆเหมือนตัว Xpander Cross เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ จะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นรุ่นพิเศษ ตัวพิเศษอ่ะ ส่วนใหญ่จะต้องมีแบบเนี้ย คล้ายๆกันกระจังหน้าเขาจะเป็นเฉพาะรุ่นเลยนะคะ
อ๋อ ไฟหน้าอันนี้เป็นแบบไหนนะครับ
ในรุ่นนี้เป็นแบบไฮโดรเจนนะคะ
จะไม่แสบตานะจะไม่เหมือนพวกโปรเจคเตอร์แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนี่มีเฉพาะ
ใช่ไม่แสบตา
Ralliart ด้วยหรือเปล่าแบบพวกสเกิร์ตอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ มีเฉพาะ Ralliart เท่านั้นนะคะในรุ่น
อ๋อแบบ พวกชิ้นพวกนี้กันชน
ใช่พวกชิ้นหน้า ลิ้นหน้าต่างๆนะคะ มันจะดูสวยกว่าตัวธรรมดา
เดี๋ยวทีนี้เราไปดูด้านข้างกันบ้างเราไปดูชุดแต่งรอบคันของเขาเป็นยังไงให้คุณโบพาไปดูได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ตามมาเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านข้างของเจ้า Mitsubishi Mirage ตัว
ค่ะ
Ralliart นะตัวพิเศษเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าลวดลายของเขาเนี่ยมันดูแบบโฉบเฉี่ยวขึ้นมานะ
Ralliart
จะมีสติ๊กเกอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสติกเกอร์
ถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มี
ไม่มีค่ะเป็นสติกเกอร์เฉพาะรุ่นของเขานะคะ
อ๋อ
ของ Ralliart เลยเห็นไหมว่าจะเป็น Ralliart เราสัญลักษณ์ง่ายๆเลยนะคะ3สีของเขาก็คือแดงนะคะแดงตัวนี้มันไม่ใช่ขาวนะออกเทานะคะแดงเทาดำสัญลักษณ์ Ralliart เลยนะคะแล้วก็ทุกคันนะคะถ้าเป็น Ralliart จะมีสัญลักษณ์ด้านข้างตรงนี้ว่า
อ๋อ
Ralliart เลย
ล้อเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาสีนี้หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ ไม่ใช่อันนี้เป็นล้อพิเศษของเขา
นั่นไงว่าแล้ว
เดี๋ยวโบให้ดูว่าความพิเศษของ Ralliart ไม่ได้มีแค่สติกเกอร์อย่างเดียวนะคะ
ครับ
ดูซุ้มล้อของเขาเนี่ยเป็น Kevlar นะคะ
ส่วนล้อนี่ก็จะเป็นล้อไซส์
ไซส์15ค่ะไซส์15ซึ่งทำให้ขับขี่นุ่มนิ่มยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตด้วยลายแม็กนะคะจะไม่เหมือนตัวธรรมดาที่เป็นแบบสีเงินธรรมดาอะไรอย่างนี้
หมดเลย ด้านบนเองก็เป็นหลังคาดำด้วย
หลังคาดำค่ะ
แล้วก็สปอยเลอร์หลังก็เป็น
สปอยเลอร์หลังก็สีดำค่ะ
ดำถ้าปกติถ้าเป็นรุ่นอย่างอื่นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกัน
สีเดียวกับตัวรถ
นะนี่ก็คือจุดแตกต่างของเขานะครับผมทีนี้พูดถึงเรื่องน้ำมันกันหน่อยคันนี้เติมน้ำมันอะไรได้มั่งนะครับ
ใช่ค่ะ เบนซินได้หมดเลยนะคะแก๊สโซฮอล์นะคะ91 95นะคะแล้วก็
E20
E20 ได้แต่ว่าไม่รองรับ E85
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อดีกว่านะว่าด้านท้ายของมันจะมีเนื้อที่ประมาณไหนเนาะโอเคเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
ได้
และนี่ก็คือด้านท้ายของเขานะครับผมของเจ้า
ใช่
Mitsubishi Mirage รุ่น Ralliart นะด้านท้ายเองก็ผมรู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าตัวไฟท้ายเนี่ยรุ่นปกติไม่ได้มีขอบดำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือขอบเขาจะมีมาแบบนี้เลยทำให้มันตัดกับตัวรถทำให้ดูสปอร์ตขึ้นดูดุขึ้น
อ๋อ นะแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูแบบอัตโนมือ
<laughs> ใช่ค่ะ
เปิดแล้วก็เนื้อที่เหลือใช้ได้อยู่นะไม่ได้เล็กมากนะ
ใช่ค่ะ
ใส่กระเป๋าเดินทางแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดนี้ได้อยู่
ใส่ได้ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างมีที่เก็บของไหมครับ
ช่องเก็บของมีช่องเก็บของนะคะอเนกประสงค์มีทั้งด้านบนเนาะแต่จะบอกว่า
นี่ ครับ
Mirage นะคะรถรุ่นใหม่ของเรา Eco Car เนี่ยเราไม่ได้มียางอะไหล่แล้วเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการบริการของศูนย์บริการที่สามารถโทรเรียกนะคะไปทำให้ถึงที่
อ๋ออันนี้
โดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำเอง
โทรเลขได้ด้วย
ได้ค่ะมีบริการฉุกเฉินอะไรพวกนี้ให้
เฮ้ยดีเลยดีเลย
แล้วก็เราเน้นเป็นให้กับลูกค้าคือจะเป็นตัวชุดปะลมยางนะคะตัวเติม
ชุดฉุกเฉิน
อุปกรณ์ฉุกเฉินนั่นเองซึ่งติดรถไว้อยู่ด้านล่างนี้
แล้วก็ปิดเนาะธรรมดามาอย่างนี้
ใช่ค่ะสอดมือตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยเบา อ๋อเบาเบาเบา อย่างนี้ลงมาแล้วปกติด้านในเองก็มีส่วนที่มันมีความสปอร์ตแล้วก็แตกต่างจากรุ่นเดิมๆด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ และตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ภายในของเจ้า Mitsubishi Mirage ตัวพิเศษนะ
ค่ะ
RALLIART คันนี้ อันนี้มันมีชุดแต่งอะไรนะครับผมที่มันแตกต่างจากตัวธรรมดาบ้างเอ่ย
ถ้าตัวธรรมดานะคะ
ครับ
แน่นอนเลยว่าไม่มีจอ DVD แบบนี้แน่นอน ตัวนี้มาพร้อมกับจอ
มันจอ
DVD นะคะ ระบบแบบสัมผัสฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้อีกเช่นกัน แล้วก็เบาะนะคะ เป็นแบบสปอร์ต ก็คือจะเดินเส้นสายแดงเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ ตัดดำแดงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็แผงข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นลาย Kevlar เหมือนกับตัวซุ้มล้อ
ใช่ เป็น Kevlar
คือเป็นลาย Kevlar ทั้งหมดนะคะ
โอเคแล้วก็ที่นั่งด้านหลังเนี่ยผมมาพูดตรงนี้หน่อย ตัวผมมาสูง 178 เซนนั้นนั่งข้างหลังนี่ legroom ยังเหลือ อันนี้คุณโบนี่ ปรับขามาสุดหรือยังอ่ะโอเคหรือยังเอานั่งสบายๆเลย
สบายเลยค่ะ
นี่เหลืออยู่เป็นคืบเลยนี่เหลืออยู่ประมาณนี้แล้วก็ตัวช่วง
ขายาวได้อยู่ค่ะ
headroom เองด้านบนก็เหลืออยู่นะ ใช่ไหมบางคนเขายังบอกบางคน
ใช่ค่ะเหลือเยอะเลย
ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันปรับแล้วมันเหลือน้อยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะเหลือเยอะนั่งได้สบายเลยเหมือนกันเนี่ยนั่งไป4คนไปต่างจังหวัดได้
ใช่ค่ะ ได้สบาย
สบายๆ นะแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยฟังก์ชันดีขนาดนี้นะความสวยงามเนี่ยอยู่ในขั้นระดับ top ต้นๆของ Mitsubishi เลยทีเดียวทีนี้
ใช่
เรื่องราคาและการออกรถหลับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกดีไหมครับผม
ได้เลยค่ะ
โอเคตามพวกเราไปสรุปตัวรถด้านนอกกันเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Mitsubishi Mirage ตัวพิเศษนะตัว ralliart นะอย่างที่เห็นกันไปแล้วนะครับว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยดูดีมีสไตล์แล้วก็ซิ่งมากเลยทีเดียว ฟังก์ชันการใช้งานก็มีมาให้นะขนาดในตัวรถเองก็สูงอยู่ด้วยเหมือนกันพร้อมด้วยการประหยัดน้ำมันที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเหมาะมากๆเลยนะครับกับในช่วงยุคน้ำมันแพงขนาดนี้เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยสนใจเนี่ยต้องอยากรู้ราคาแล้วแน่เลยทีนี้มาให้คุณโบมาบอกราคาหน่อยตัวนี้มันทั้งหมด3รุ่นใช่ไหม
น้อยมาก ค่ะใช่ค่ะ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาเนาะถ้าเจ้าคันนี้นะคะ เป็นตัว Mirage Ralliart ถ้าสีนี้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 537,000 บาทค่ะ แต่ถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่มอีกแค่
ครับ
7,000 บาท เป็นราคา 544,000 บาท
เท่านั้นเอง
ก็ยังถูก
ใช่ถือว่าไม่แพงกันเลยนะทีนี้แล้วการออกรถล่ะครับผมต้องแบบมีขั้นต่ำในการออกยังไงบ้างเอ่ย
นะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 0% หรือลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำนะคะ พนักงานประจำอายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้น 0% ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันด้วย
แล้วทีนี้พวกเรื่องของการศูนย์บริการหรือว่าโปรโมชั่นอะไรอย่างอื่นของแถมอะไรอย่างเงี้ยคุณโบจัดให้อยู่แล้วใช่ไหม
จัดให้นะคะ ของแถมมากกว่า 20 รายการนะคะ
20เลยเหรอ
ใช่ค่ะ หรือลูกค้าอยากแต่งเพิ่มกว่านี้นะคะ
เอ้ยมัน
เราก็จัดให้มีโปร ชุดแต่งรอบคัน
โอ้ และถ้าได้สนใจนะ สามารถติดต่อคุณโบวี่มาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรไปให้ หรือว่าถ้าท่านใดอยากจะมาดูรถคันนี้จริงๆ หรือมา test ได้มาทดลองก็สามารถ
มาดูที่นี่ได้เลย
อยู่ที่
มิตซูอิมเพรสชั่นค่ะ
Mitsubishi
สาขารามคำแหงนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางติดต่อผ่านโบผ่านเพจนะคะ ชื่อว่าเพจมิตซูโปรดีที่สุด by Top Sale โบวี่ค่ะ ติดต่อโบวี่ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณโบวี่มากๆเลยนะที่อุตส่าห์สละเวลาให้พวกเราเนี่ยมารู้จักกับรถยนต์สวยๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากเลยจริงๆที่สำคัญนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ได้เลย
Mitsubishi Impression สาขารามคำแหงด้วยที่ให้ยืมสถานที่แล้วก็ให้รถเรามาให้พวกเรามาถ่ายทำที่นี่นะครับขอบคุณมากเลยก่อนจากกันไปครับพวกเราบริษัท DS Organizing ครับรับรีวิวทุกอย่างนะรถยนต์สิ่งของบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงรับทำ production ด้วยถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมแอน ROD STORY และคุณโบวี่จาก Mitsubishi Impression สาขารามคำแหงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ